ค่ะเราย่างอยู่นะคะที่ทำเมื่อคืนนี้ค่ะ น้ำพริกค่ะนะคะ น้ำพริกหนุ่มกินกับหมูปิ้งค่ะ นะคะเฮาก็สิมาตำกันค่ะ หัวมะเขือเทศแล้วก็ข่าตะไคร้ลงไปน้ำนะคะพี่น้อง นะคะ เพื่อความหอมค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเมนูนี้จัดจานมากค่ะ ลองไปทำกันค่ะ เมนูง่ายๆ ติดตู้เย็นไว้ค่ะ มาเด้อกินข้าวค่ะ ข้าวบ้านๆค่ะกะซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยกับข้าวบ้านๆ หมูปิ้งค่ะ สุกแล้วส่วนหนึ่งค่ะพี่น้องน่ากินบ่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเด้อค่ะ อาหารเช้าเย็นนี้เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวข้างนอกบ้านค่ะอากาศดีมาก อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
เหรอ
อืม
กินกับข้าวเหนียว หมูปิ้ง นะคะ แล้วก็มีแหนมมีน้ำพริกข้อยค่ะ แล้วก็มีนี่แล้วก็มีส้มงัวค่ะ พี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ อากาศนอกบ้านค่ะ ที่แบบว่าแสนจะโรแมนติกนะคะ นอกบ้านเลย อากาศดีมากวันนี้ โคตรเลยอ่ะ กินข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวค่ะ อืม หมูปิ้งค่ะ อืม
อร่อย
อืม มามามา
Man kan kun køre med én.